สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับมิอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ สิบแปด ครับเดือนมกราคมนะครับว่าส่วนของการอัปเดตในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้าง ส่วนของในรอบนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนของอาโซนใหม่มานะครับคือจะเป็นส่วนของโซนชั้นที่ หกสิบสาม ครับเป็นส่วนของโซนที่ สอง มานั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็มีส่วนของ dungeon ในชั้นที่ หกสิบสาม โซนที่ สอง มาด้วยเนาะนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็มีส่วนของตู้ใหม่มาด้วยนะครับนะก็แน่นอนครับส่วนของอชั้นใหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมยังเข้าไม่ได้นะครับนะท่านผู้ชมครับก็ต้องรอนิดหนึ่งเนาะนะครับส่วนใครที่อยากจะรู้นะครับว่าส่วนของชั้นที่ หกสิบสาม โซนที่ สอง เป็นยังไงนะผมก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของอ่าส่วนของชั้นที่ หกสิบสาม โซนที่ สอง กันดีกว่าเนาะนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะอ่านะครับท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ส่วนของหน้าประกาศของเกมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนของการเพิ่มโซนใหม่เนาะนะครับก็คือจะเป็นโซนที่สองเนาะของชั้นที่ หกสิบสาม นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมครับนะส่วนของบอสที่เราจะเจอนะครับก็คือจะเป็นบอสตัวนี้นั่นเองเนาะเป็นอ่าเป็นเจ๊เจ๊อะไรนะลืมละนะครับก็จะเป็นบอสประเภท defense เนาะนะครับนะก็เป็นบอสที่ แพ้อะไรบ้าง ไม่รู้สินะครับนะท่านผู้ชมก็ ถ้าดูจากตู้ใหม่นะส่วนของบอสตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะแพ้พวกสายการแทงนะครับแล้วก็สายการ สายพวกสายโล่สายแทงไอสายพวกสายโล่สายขวาสายค้อนนะครับอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับผมก็ส่วนของธาตุที่บอสแพ้เนี่ยก็คือจะเป็นธาตุมืดนะครับแล้วก็ธาตุดินเนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของบอสเนาะของชั้นที่ หกสิบสามครับโซนที่ สอง นั่นเองแล้วก็โซนของชั้นที่ หกสิบสามครับก็จะมีส่วนของ dungeon ประจำชั้นมาด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบจำกัดเวลานั่นเองเนาะโดยที่เขาจะแจกเพชรเป็น หกร้อย เม็ดนะครับแล้วก็ของใช้ในเกมต่างๆนานามากมายนั่นเองเนาะเมื่อเราลงผ่านนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เมื่อเราลงผ่านแล้วนะครับเราก็ต้องเอาของในส่วนของ dungeon เนี้ยนะครับไปแลกเอานะครับโดยที่มีเพชรอยู่ที่จำกัดที่ หกร้อย เม็ดนะครับแล้วก็ของใช้ในเกมต่างๆนานามากมายเนาะนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะมาดูส่วนของของตรงนี้ก็ได้นะครับว่ามันมีของอะไรบ้างเนาะนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยจะอยู่ถึง เอ่อประมาณเดือนไหนวะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ เอ่ออยู่ถึงประมาณเดือนหน้านะครับของวันที่ สิบห้าเนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของชั้นที่ หกสิบสามเนาะโซนที่ สอง นั่นเองนะครับโซนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับตู้ใหม่เนี่ยก็จะเป็นธีมแนวเครื่องนำโชคนั่นเองนะครับโดยส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ skill ด้วยกันนะครับโดยที่ skill แรกเลยนะครับก็คือจะเป็น skill slot buff นั่นเองเนาะแล้วก็ rapier ครับเป็นขวานเนาะแล้วก็อ่าหอกนั่นเองเนาะนะครับส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่ ห้า step นั่นเองเนาะส่วนของวันหมดเวลานะครับของตู้นี้เนี่ยก็จะหมดประมาณวันที่ สิบห้า นะครับเดือนหน้าเลยเนาะตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับนะท่านผู้ชมครับครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของแต่ละ skill กันดีกว่าเนาะว่าส่วนของแต่ละ skill ของตู้นี้เนี่ย skill ทำอะไรได้บ้างครับนะอ่ะเรามาเริ่มจากที่ skill แรกเลยเนาะ skill แรกเนี่ยก็จะเป็น skill ของยูกินั่นเองนะครับก็จะเป็นหอกธาตุมืดนะครับเป็น mod skill เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยโบนัสก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย หน่วยต่อใส่ skill ยูกิของเราเนาะโบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใช้ skill ธาตุมืด skill นี้จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือ skill ของยูกินั่นเองเนาะก็เป็น skill ที่ต้องบอกว่าเป็น skill ที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้ skill ธาตุมืดเป็นหลักด้วยนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของ skill ของยูกินั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมส่วนของ skill ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของอาซึนานั่นเองครับเป็นเลเปียธาตุมืดเนาะเป็นเร่งความเร็วนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หก ครั้งนะครับให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff skill ธาตุมืดจะแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที buff ขั้นสองก็คือเมื่อกดปุ่มสวิตช์แล้วโจมตีโดนศัตรูจะทำให้ skill ธาตุมืดแรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเนาะเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะครับก็อันนี้คือ skill ของอาสนานั่นเองครับก็เป็น skill buff ธาตุมืดที่ดีนะครับใครที่ขาด skill buff ธาตุมืดดีๆอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเปิดตู้นี้ได้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับอ่ะอันนี้คือ skill ของอาสนานั่นเองเนาะส่วนของ skill ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ของพระเอกของเรานะครับในตู้นี้เนาะก็จะเป็นเอกิวนั่นเองนะครับก็จะเป็นขวานธาตุมืดเนาะเป็น mod skill นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัวโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี ที่เรามีอยู่ยิ่ง เอช พี เหลือเยอะนะครับ skill เนี้ยยิ่งแรงเนาะแล้วก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่ skill เอ กิว สาม skill หรือมากกว่าจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันสองร้อย หน่วยนั่นเองเนาะก็อันนี้คือ skill ของ เอ กิวนั่นเองเนาะต่อไปครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill สุดท้ายแล้วนะครับ skill สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skill ของลีฟานะครับก็จะเป็น slot buff awake นั่นเองเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างก็ของคุ้มกันครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของที่ดีเมื่อกดปุ่มสวิตช์จะเพิ่มระยะเวลาของ buff เพิ่มพลังโจมตีเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับตามค่าพลังป้องกันของเราเนาะอันนี้คือ skill ของรีฟานั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของ skill ทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดเนาะในตู้นี้นั่นเองเนาะถามว่าตู้นี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างก็เป็นตู้ที่อ่าใครที่เล่นธาตุมืดอยู่นะครับก็สามารถมาเปิดได้นั่นเองเนาะเพราะว่าว่าทรงของตู้นี้เนี่ยคือมันเป็นตู้ที่อ่า buff ธาตุมืดได้ดีเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นอ่า skill ของรีฟาหรือว่า skill ของอาสนะก็ตามเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับส่วนใครที่อาขาดพวกแบบ skill damage ธาตุมืดอย่างเช่นอาขวานหรือว่าหอกนะครับก็สามารถมาเปิดตู้นี้ได้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของตู้ใหม่ในวันนี้นั่นเองเนาะอ่ะโอเคนะครับนะท่านผู้ชมครับอันนี้คือส่วนของการอัปเดต patch ตอนที่มาทั้งหมดนะครับในวันนี้นั่นเองเนาะก็ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามนะครับการอัปเดตข่าวสารของเกม SAOIF ไปได้นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม